สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะ และพี่ๆทุกคนนะคะ ที่อุดหนุนชอบพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะ มานำเสนอพี่ๆอีกนะคะ ช่องของเรานะคะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญงบน้ำอ้อยรุ่น สร้างพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ใจ วัดเสด็จ จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพสวย องค์นี้นะคะ พี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะ พี่เป็นเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ จังหวัดระยอง ปีสองห้าหนึ่งแปด เป็นเนื้อทองแดงตอกโคดนะ สภาพสวย องค์นี้นะคะ พี่ขอที่ สามพันสอง นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นเสือหล่อหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ จังหวัดนครปฐมรุ่นเสาห้า ปีสองห้าสามหก เป็นเนื้อทองเหลือง ตอกโค้ดใต้ฐานสภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สี่ร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะ พี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะ พี่เป็นพระผงรูปเหมือนสมเด็จโตวัดชัยโย รุ่นสร้างเขื่อน ปีสองสี่เก้าห้า ปลุกเสกพิธีใหญ่สภาพสวย องค์นี้นะคะ พี่ขอที่ห้าร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น ตลับสีผึ้งมหาเสน่ห์หลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทปีสองห้าสองหนึ่งก้นเลขหนึ่งนะคะ สภาพดีมากเลยนะคะพี่ ตลับสีผึ้งมหาเสน่ห์อันนี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชรุ่นเสาห้าปีสองห้าศูนย์ศูนย์ปลุกเสกวัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลกเป็นเนื้อทองผสมตอกโค้ดใต้ฐาน สภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สี่ร้อยนะคะ สวยนะคะพี่พระจมูกโด่งดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตายันยุ่งหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมปีสองห้าสามหกเป็นเนื้อฝาบาท ตอกโค้ดใต้ฐานสภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระขุนแผนพิมพ์เล็ก หลวงพ่อมี วัดมารวิชัยจังหวัดอยุธยาเป็นเนื้อผงปิดทองเดิมปีสองห้าสี่ศูนย์ เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้นะคะพี่องค์นี้นะคะพี่ขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระปิดตาสารพัดดี วัดบ้านคลองจังหวัดชลบุรีปีสองห้าสามแปด หลังพระนาคปก เป็นเนื้อเทียนชัยและเนื้อกระเบื้องโบสถ์นะคะพี่ ฝังตะกรุดทองซองเดิมจากวัดนะคะ รุ่นไตรมาสหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปลุกเสก สภาพสวยเดิมเลยนะคะพี่องค์ละห้าร้อยนะคะ ซองเดิมเลยนะคะพี่ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ อันนี้เนื้อเทียนชัยนะคะพี่ อันนี้เนื้อกระเบื้องโบสถ์นะคะ องค์ละห้าร้อยนะคะพี่เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อโบราณหลวงพ่อน้อยวัดส้มเสี้ยวรุ่นเสาห้าปีสองห้าหนึ่งหก เป็นเนื้อทองผสมตอกโค้ดปลุกเสกพิธีใหญ่สภาพสวย องค์นี้นะคะพี่ขอที่ห้าร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อโบราณหลวงพ่อตาบ วัดมะขามเรียงจังหวัดสระบุรีรุ่นสอง ปีสองห้าสองเก้าเป็นเนื้อทองผสมรมดำบรรจุกิ่งสภาพสวยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยนะคะ ได้ยินเสียงกิ่งด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อชม วัดหลักสอง จังหวัดสมุทรสาคร ตอกโค้ด จานักขระยัน เลี่ยมเงินอย่างดีพร้อมใช้เลยนะคะพี่ องค์นี้นะคะขอที่แปดร้อยนะคะสวยดีนะคะพี่เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเสือยุคต้นหล่อโบราณ หลวงพ่อบุญมีนะคะ วัดเขาสมอคอน จังหวัดลพบุรี เป็นเนื้อทองผสม สภาพสวยบรรจุกิ่งด้านล่าง หายากนะคะพี่ เสือตัวนี้นะคะพี่ขอที่แปดร้อยนะคะมีเสียงกิ่งด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่เป็นเนื้อทองผสมสภาพใช้ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่งชินรังสีมั่งมีสีสุข วัดบวรนิเวศกรุงเทพปีสองห้าสี่เจ็ด เป็นเนื้อสำริดตอกโค้ดหมายเลขใต้ฐานสภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ สวยดีนะคะพี่จมูกโด่งดีนะคะ มีเสียงกิ่งด้านในนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นย้อนยุคหลวงปู่ทวด เป็นเนื้อเงินลงยาปีสองห้าสามเก้าชุดสี่เหรียญกล่องเดิม กล่องนี้นะคะพี่ขอที่หกร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญสิทธิมหามงคลเก้าสิบเอ็ด ครูบาสิทธิ วัดปางต้นเดื่อ จังหวัดเชียงใหม่ปีสองห้าห้าห้า พิมพ์นั่งพานเป็นเนื้อทองแดงซาตินตอกโค้ดหมายเลขกล่องเดิมองค์นี้นะคะพี่ขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงปู่พรหมาเขมจาโรรุ่นถิ่นกำเนิดปีสองห้าสี่หนึ่งเป็นเนื้อโลหะกล่องเดิมองค์นี้ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปเหมือนปั๊มรุ่นแซยิดหนึ่งร้อยเจ็ดปี พ่อท่านเอื้อม วัดบางเนียม จังหวัดนครศรีธรรมราชปีสองห้าห้าสี่เป็นเนื้อนวะโลหะตอกโค้ดหมายเลขใต้ฐานกล่องเดิมองค์นี้นะคะพี่ขอที่ หนึ่งพัน นะคะเดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญไตรมาสหกสิบเอ็ดหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานปีสองห้าหกหนึ่งออกวัดป่าโนนเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นเนื้อโลหะลงยาหน้ากากอัลปาก้ากล่องเดิม องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ สวยเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อจงหลังหลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอกรุ่นไตรมาสจังหวัดอยุธยาปีสองห้าห้าสี่ เป็นเนื้อทองแดงต่อโค้ดหมายเลขกล่องเดิมองค์นี้ขอที่ สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญพญาเต่ามังกรโชคดีร่ำรวย แปะลงสี วัดมะขามจังหวัดปทุมธานีปีสองห้าหกหก เป็นเนื้อโลหะลงยาตอกโค้ดหมายเลขกล่องเดิม องค์นี้นะคะพี่ขอที่หกร้อยนะคะเดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ สวยนะคะ หกร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญสามกษัตริย์หลวงพ่อเงินบางคลาน พิมพ์จอบใหญ่รุ่นทรงเจริญปีสองห้าสี่เก้าปลุกเสกพิธีใหญ่มากกล่องเดิมๆองค์นี้ขอที่สามร้อยนะคะเดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ สวยดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระเทวราชโพธิสัตว์จตุคามรามเทพ รุ่นรวยเงินล้าน ปีสองห้าห้าศูนย์ เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะคะพี่องค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ สวยดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ กล่องสีชมพูสวยเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จย้อนยุคหนึ่งร้อยแปดปีวัดระฆัง ผสมมวลสารเก่าพิมพ์ปกโพ กล่องเดิมๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สามร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้นะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะคลิปนะคะลงทุกหกโมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะขอบคุณมากค่ะ